ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่การรับชม สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู จัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ทั้ง 6 อำเภอ ได้จัดกิจกรรมดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูผาม่าน นำโดยนายวีรพลกลั่นตา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอภูผาม่าน พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีดังนี้ โครงการปฐมนิเทศผู้เรียน และพิธีไหว้ครูประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ในวันที่ 6 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูผาม่าน พร้อมกันนี้ได้มอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้สำเร็จการศึกษา ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และมอบใบเกียรติบัตรสำหรับผู้เรียนที่มีคะแนนผลสัมฤทธิ์ในการสอบสูงสุด โครงการประชุมองค์กรนักศึกษาระดับตำบล โดยได้ดำเนินการในวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกตำบล ทั้ง 5 แห่ง โครงการอบรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการจัดทำโครงงาน และการประกวดโครงงานของนักศึกษา ในระหว่างวันที่ 20 และวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกตำบลทั้ง 5 แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู นำโดยนางสุภาพรอินทมาศผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอสีชมพู พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีดังนี้ โครงการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์สำหรับผู้เรียนตามหลักค่านิยมไทย และพิธีไหว้ครูในวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมอำเภอสีชมพู ในกิจกรรมได้มีพิธีไหว้ครู และพิธีบายศรีสู่ขวัญให้แก่คณะครูบุคลากรนักศึกษา เพื่อเป็นสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจ และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โครงการเยาวชนรุ่นใหม่รู้เท่าทันยาเสพติด ดำเนินการในวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมอำเภอสีชมพู ในกิจกรรมได้มีการจัดอบรมให้ความรู้ แก่นักศึกษาและเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบถึงโทษภัยของยาเสพติด โครงการพัฒนาทักษะ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ดำเนินการในวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพู เพื่อให้นักศึกษามีทักษะความรู้ในภาษาอังกฤษ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูเวียง นำโดยนางหทัยการสร้อยงามผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอภูเวียง พร้อมด้วยบุคลากรดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีดังนี้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านวิชาการ ในวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมเทศบาลตำบลภูเวียง โดยมีนายฉินวรปัญญาสถิตนายกเทศมนตรีตำบลภูเวียง ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้มีทักษะ ตรงตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และเพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านวิชาการให้สามารถนำไปพัฒนาและประยุกต์ใช้ เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนให้มีความรู้ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการในวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกตำบลทั้ง 11 แห่ง เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนให้มีความรู้ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และให้ผู้เรียนปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างภาวะผู้นำ ดำเนินการในวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกตำบลทั้ง 11 แห่ง เพื่อให้เรียนมีทักษะความรู้ในด้านผู้นำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชุมแพ นำโดยนางสาวประภาสิริสมวงศา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชุมแพ พร้อมด้วยบุคลากรดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีดังนี้ โครงการจัดการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ดำเนินการในวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ ระดับตำบลทุกตำบลทั้ง 12 แห่ง เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ในเรื่องศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดล และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โครงการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด และกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ดำเนินการในวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมอำเภอชุมแพ ในกิจกรรมได้มีการจัดอบรม ให้ความรู้แก่นักศึกษา และเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบถึงโทษภัยของยาเสพติด โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณภาพผู้เรียน ดำเนินการในวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมอำเภอชุมแพ และพิธีไหว้ครูรำลึกบูชาครู โดยครั้งนี้มีนายสมนึกคำตัน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเวียงเก่า นำโดยนายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเวียงเก่า พร้อมด้วยบุคลากรดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีดังนี้ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการในวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ สวนสิริธรรมจักรตำบลในเมืองอำเภอเวียงเก่า เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ในเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเรียนรู้สู่ประชาธิปไตย ดำเนินการในวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเวียงเก่า เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ในเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 และมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษาทั้ง 3 ระดับ ดำเนินการในวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเวียงเก่า พร้อมชี้แจงรายละเอียด ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองนาคำ นำโดยนางสาววจุรีมาศ ทุมคำปันจรัสผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอหนองนาคำ พร้อมด้วยบุคลากรดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีดังนี้ โครงการเรียนรู้และป้องกันภัยจากยาเสพติดในสถานศึกษาดำเนินการในวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองนาคำ เพื่อให้นักศึกษารู้เท่าทันภัยจากยาเสพติด งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูผาม่าน ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมสุขภาวะอนามัยในชุมชนในวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูผาม่าน เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ในด้านสุขภาวะอนามัยในชุมชน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูผาม่านดำเนินการจัดโครงการเสริมสร้างความรู้อาชญากรรมบนโลกออนไลน์ในวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ในด้านอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ งานการศึกษาตามอัธยาศัยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ ส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนเกิดการรักการอ่าน และมีความรู้มากยิ่งขึ้น และได้ดำเนินการส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาดทุกสัปดาห์ เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไป ได้เกิดการรักการอ่าน งานตามนโยบายและงานอื่น ๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมงานตามนโยบาย และงานอื่น ๆ มีดังนี้ ผู้บริหารครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู จัดกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้ด้วยรักพิทักษ์โลก เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ทั้ง 6 อำเภอ ผู้บริหารครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีในวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดขอนแก่น ผู้บริหารครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐานในระหว่างวันที่ 5-7 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดโครงการ และได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร นางกัลยาหอมดี ข้าราชการบำนาญร่วมบรรยายในหัวข้อความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชุมแพ ขยายผลโครงการพัฒนาบุคลากรในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐานให้กับบุคลากรในระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น งานภาคีเครือข่าย ผู้บริหารครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู ร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ในวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก และคำขวัญวันต่อต้านยาเสพติด ประจำปีพุทธศักราช 2567 คือ รวมพลังไทย สร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชา ทั้ง 6 อำเภอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกลุ่มโซนเคียงภู ขอจบการรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 ไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในเดือนต่อไป สวัสดีครับ